ยะนะคะ
ไอ้ผา มึงสลับร่มกับกูอ่ะ เนี่ยสีดำนู่นน่ะสีเขียว
และน้องที่จะไปกับขบวนรถคันนี้นะคะ ให้ผู้โดยสารด้านบนเขาลงมาก่อนนะคะ แล้วน้องค่อยเดินขึ้นไปนะคะ เพื่อความรวดเร็วประตูไหนว่างน้องเดินไปก่อนเลยนะคะ ไม่ต้องยืนต่อแถวกันนะคะ ที่นี่สถานีวัดสิงห์ค่ะที่นี่สถานีวัดสิงห์ ก่อนผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถมาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระที่ท่านนำติดตัวมา นำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องค่ะ ที่นี่สถานีวัดสิงห์ค่ะ ขึ้นบนขบวนรถไม่ได้ตู้ท้ายยังว่างนะคะ เดินมาตู้ท้ายเลยนะคะ ขึ้นไปบนขบวนรถแล้วไม่ต้องยืนขวางหน้าบันไดค่ะ ขยับเข้าไปตรงกลางได้เลยค่ะ